Yahoo! Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับอยู่กับผมนะครับพิรชัช FCTPchannel นะครับผมแล้วก็พิรชัช เอฟ ซี ที พี Family เนี่ยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับจะพูดย้อนหลังนะครับกรณีที่มีสื่อใหญ่ของญี่ปุ่น เรียกว่านิเคอิเอเชีย จู่ๆเขาก็จัดลำดับนะครับ Qr code นะครับหรือว่า คิว อาร์ payment นะครับในกลุ่มอาเซียนนะครับ โดยให้ประเทศไทยครับรั้งท้ายตามหลังแม้กระทั่งกัมพูชาและเวียดนาม เมื่อเป็นเช่นนั้นครับแล้วก็ได้มีคนไทยจำนวนมากครับไปร้องเรียนนะครับว่าข้อมูลผิด ระดับนิเคอิเอเชีย ทำผิดพลาดได้ยังไง อย่าบอกนะว่า คนที่ทำข่าว คือคนเขมร หรือเวียดนามเหรอ มันไม่ควรจะผิดพลาดขนาดนี้ ละเมอหรือเปล่า เอาอะไรคิด โอ้โหฮะหมายความว่าการธุรกรรม ทางการค้าขายในประเทศนั้นๆนะ ต้องพัฒนามาใหม่เป็นซื้อขายผ่าน Qr code ทำไมประเทศไทยจึง ต่ำกว่าเขมรประเทศไทยงงฮะ บาทสองบาทก็ยังสแกนเลยอ่ะ นะฮะจนทำให้คนไทยนะฮะเรียกว่าไม่ไหวแล้วนะครับร้องเรียนไปว่าคุณทำข้อมูลผิดหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นไม่นานครับ นิเคอิก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับนะครับก็คือจัดอันดับ Qr code ในอาเซียน นะครับโดยไม่มีประเทศไทยเลยหมายความว่าคงตั้งสติ คงอับอายตั้งสติ แต่ต้องคงภาพไว้ทีนี้เอาไทยออกเลย เอาไทยออกเลย <laughs> ดีกว่าเดิมนะนี่ก็ดีกว่าเดิมก็คือประเทศไทยไม่ติดอันดับ นะฮะ พอหลังจากนั้นไม่นานครับ นะ เขาก็ขึ้นภาพใหม่นะครับ แล้วทำให้ข้อมูลจริงนะครับประเทศไทยขึ้นข้างบนอีกครั้งหนึ่ง เรียกว่าคนละโลกเลยครับ คนละโลกเลย นะฮะ อันเดิมเนี่ยนะครับเขาให้มาเลเซียเนี่ยนะครับนำโด่งนะครับในปีสองพันยี่สิบสามนะ อยู่ประมาณสัก สองพัน นิดๆนะ สองพัน นิดๆหรือว่า สองพัน ล้านครั้งนะในการสแกนนะฮะ อันดับสองก็คืออินโดครับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านครั้งที่มีการสแกน อินโดเนี่ยนะถ้าเขาทำได้แบบไทยนะ รับรองว่าชนะไทยเพราะว่า คนเขามีทั้งสามร้อยล้านนะฮะ แต่ในระบบนี้เขายังช้าอยู่นะครับ อันดับสามครับกัมพูชาเขมรนะครับปาโทนะครับผมนะมีการสแกนซื้อของนะครับ อยู่ประมาณสัก หกร้อยล้านครั้งนะครับในปีสองพันยี่สิบสามนะครับคือมีการสแกนซื้อสินค้าเนี่ย นะผ่านการสแกนเนี่ยนะฮะ Qr code เนี่ยแค่ หกร้อยล้านครั้งนะครับผมนะฮะ สิงคโปร์คนน้อยฮะอันนี้เข้าใจฮะสิงคโปร์คนน้อยครับ มีการสแกนซื้อสินค้าอยู่ประมาณสัก สี่ร้อยล้านครั้งครับอันนี้ให้อภัยเพราะว่าเขาเป็นประเทศที่เจริญ นะครับ แต่เขาสแกนตามจำนวนประชากรของเขานะครับ เวียดนามเนี่ยคนเกือบร้อยล้านครับเก้าสิบกว่าล้านครับ มีการสแกนซื้อสินค้าผ่านธุรกรรมนะด้วยการสแกนเนี่ย ต่ำสุดเลยนะครับในการลงข้อมูลนะต่ำสุดในการลงข้อมูลนะฮะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย นะครับ ไม่ถึง สามร้อยล้านครั้งครับคนเกือบเก้าสิบล้านนะ สแกนซื้อของใช้ในเวียดนามต่ำสุด ไม่มีข้อมูลลาวครับเพราะว่าลาวเป็นประเทศที่ ไม่อยู่ในระบบ เพราะว่าเขากำลังดำเนินการอยู่ นะครับก็คือใช้เงินทั่วไปนะครับ นะฮะยังไม่ยังอาจจะยังไม่นิยมนะฮะยังไม่นิยมก็ได้นะครับ พอหลังจากนั้นครับ เมื่อนิเคอิได้ตาสว่าง ก็คงลงโทษพนักงานหรือเปล่า ทำงามหน้า จะลง จะยืนหยัดว่าเป็นประเทศเป็นอาจะยืนหยัดว่าตัวเองเป็นสื่อนำของอาเซียน มาจากญี่ปุ่นด้วยมาทำผิดพลาดขนาดนี้ได้ยังไง อ่ะเรียงระดับใหม่นะครับหนึ่งประกาศโพออกมา ว่าไทยอยู่ต่ำกว่ากัมพูชา สิงคโปร์เวียดนาม จากข้อมูลนี้น่าจะตีประมาณสัก หนึ่งร้อยล้านครั้ง หนึ่งร้อยล้านหนึ่งร้อยล้านสแกนนะครับในปีสองพันยี่สิบสาม โอ้นะครับ จากนั้นมาพอถูกท้วงปุ๊บ ก็เอาตัดประเทศไทยออก ก็เหลือแต่มาก็ตัดไทยออกเลยนะครับไม่ให้ไว้เลยหลังจากนั้นค่อยมาเปิดเผยข้อมูลอีกทีว่าไทยนำโด่งนะครับ หลังจากนั้นเขามาขึ้นใหม่นะครับ ก็เอาใครไปขึ้นข้างบนอย่างที่ทราบครับ โอ้โหนะครับเรียกว่า คนไทยนะฮะ เรียกว่านะฮะในปีสองพันยี่สิบสามนะครับ มีการสแกนเป็นอันดับห้าของโลก จะมาอยู่ต่ำกว่ากัมพูชาได้ยังไง มีการสแกนมากกว่า ห้าพัน ล้านครั้งครับ มากกว่า ห้าพัน ล้านครั้ง นะครับ เป็นไงฮะตาสว่างเลยตาสว่างทั้งอาเซียนเป็นไงฮะเขมรก็ เขมรพอเห็นตรงนี้นะครับตอนแรกนะเอาไปโม้ใหญ่เลยครับเขมรเอาไปโม้ใหญ่เลยครับพอเห็นความจริงมาก็เรียกว่าจ่อยทีเดียวครับนี่แหละครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะนะครับโอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสิครับ